ครับตัว FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมโอนิกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอการถอดรหัสลับ พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 13 ครับ รหัสลับอะไรบ้างที่คุณคาดไม่ถึงผมถอดรหัสลับมาให้ 7 ข้อหลักนะครับจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในเรื่องผลงานอย่าลืมช่วยกัน support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่รหัสลับแรกจากเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับข้อแรกคือจิ้งจอกรัวแตนกลับคืนฟอร์มและเจมี่วาร์ดี้ไม่เคยแก่ลงเลยครับ มาจากในเกมที่เลสเตอร์เอาชนะวัตฟอร์ดที่ King Power Stadium เลสเตอร์ซิตี้นะครับชนะได้เป็น 3 แต้มที่ล้ำค่าขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนแล้วในเกมล่าสุดนะครับเจมี่วาร์ดี้เป็นพระเอกของงานครับเหมาคนเดียว 2 ประตูเบ็ดเสร็จเนี่ยยิงไปแล้ว 9 ประตูในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับแล้วสิ่งที่น่าสนใจนะครับ2ประตูที่เขาทำได้ในครึ่งแรกครับเท่ากับว่าเขาตะบันในลีกไปแล้วนะฮะ 93 ลูกตัวเลขนี้นับตั้งแต่หลังจากที่เจมี่วาร์ดี้แตะหลักอายุ 30 ปีครับ นี่คือตัวเลขที่ยอดเยี่ยมมากครับเป็นตัวเลขที่เรารู้สึกได้ว่าจิมมี่วาร์ดี้ไม่แก่ลงบ้างเลยเหรอ ทำไมเขายังยิงประตูอย่างต่อเนื่องแบบนั้นล่ะร่างกายเขายังดูดีเอาแน่นอนครับอาจจะเป็นเพราะว่าการหันหลังให้กับทีมชาติอังกฤษมันทำให้จิมมี่วาร์ดี้ได้โฟกัสกับงานของตัวเองกับทางเลสเตอร์ได้แล้วประกอบกับแท็กติกที่บีรอสวางเอาไว้เนี่ยมันตอบโจทย์กับทางด้านของจิมมี่วาร์ดี้เป็นอย่างมากครับมันก็เลยทำให้จิมมี่วาร์ดี้ยังคงยิงประตูผลิตสกอร์ให้กับเลสเตอร์อย่างต่อเนื่อง แบบนี้รูปปั้นหน้าสนาม King Power ต้องมาแล้วล่ะฮะ ส่วนอีกมุมหนึ่งที่เป็นแง่งามบวกครับของทางเลสเตอร์นั้นเจมส์แมดิสันก็โชว์ฟอร์มขั้นเทพยิง 1 จ่าย 2 ให้กับทีมครับทำให้สถานการณ์ของเลสเตอร์กระเตื้องขึ้นมาทำให้เบรนท์โรเจอร์นะครับดูผ่อนคลายมากขึ้นและแน่นอนครับเปิดโอกาส ให้กับเลสเตอร์กลับมามีลุ้นในพื้นที่ top 4 อีกครั้งครับแม้ว่าจะเหนื่อยนิดนึงแต่มันมีความเป็นไปได้ถ้าหากเลสเตอร์เข้าฝักเข้าฟอร์มและเข้าเบรกแบบนี้อย่างต่อเนื่อง รหัสลับข้อที่ 2 ครับเกิดขึ้นในเกมที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นก็คือเจดอนซานโชกลับมาเป็นคนเดิม เจดอนซานโชทำประตูได้นะครับในเกมเจ้าเชลซีนั่นคือประตูที่ 2 ติดต่อกันของเขาหลังจากที่ทำได้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับบียาร์เรอัลและเกมกับเชลซีมันคือประตูแรกเริ่มนับหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยสำหรับเจดอนซานโชครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเจดอนซานโช นักเตะที่ย้ายมาค่าตัวแพงประมาณ 70 ล้านนิดๆต้องพบกับความกดดันเป็นอย่างมากด้วยค่าตัวมหาศาลเบื้องต้น 73 ล้านปอนด์แต่กลับทำผลงานได้อย่างไม่เป็นไปตามคาดหวัง มันก็ไม่แปลกนะครับที่เขาต้องเจอกับแรงกดดันถาโถมเข้าใส่ครับ เจดอนซานโชในยุคของโอเลนาโซชาเขากลายเป็นตัวสำรอง 14 เกมที่ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของนายเก่าโซชาเจดอนซานโชเล่นตัวจริงบ้างสำรองบ้างแต่ยิงและจ่ายไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวมันน่าผิดหวังมันเลยกลายเป็นมีมที่ล้อเลียนในโลกโซเชียลไปหมดแล้วครับแต่2นัดหลังสุดทันทีที่นาลูกอมโดนเด้งพ้นจากสโมสร เจดอนซานโชอยู่ในมือของไมเคิลคาริกคาริกบอกเลยนะว่ายังไงก็ต้องส่งเจดอนซานโชลงเล่นแล้วลงเล่น11ตัวจริงแล้วเป็นตำแหน่งกราบขวาที่ถนัดที่สุดสุดท้ายแล้วเจดอนซานโชตอบแทนความไว้ใจของไมเคิลคาริกครับและแน่นอนครับหากว่าเปลี่ยนอำนาจจากคาริกเป็นทางราฟรังนิกมันน่าสนใจตรงที่ว่ายูไนเต็ดในยุคของราฟรังนิกจะใช้เขาอย่างไร แต่ก็หลายๆคนเชื่อกันว่าเจดอนซานโชการันตีตำแหน่งตัวจริงด้านกราบขวาเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าอะไรครับเท่าที่รู้มากุนซือคนนี้ชื่นชอบเจดอนซานโชมากเป็นพิเศษเคยให้สัมภาษณ์เอ่ยปากชื่นชมหลายต่อหลายครั้งดังนั้นนี่คือภาษีที่ดูดีละสำหรับเจดอนซานโชครับข้อที่3ครับยังอยู่ในเกมที่เชลซีเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นก็คือสาเหตุที่ drop คริสเตียโนโรนัลโดครับการที่โรนัลโดออกสตาร์ทไม่ใช่ตัวจริงเป็นแค่สำรองมันเลยกลายเป็นประเด็นสำคัญมีสื่อบางสำนักเล่นข่าวว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่พึงพอใจออกอาการไม่สบอารมณ์ที่เขาไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมสำคัญแบบนี้ แม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นในฐานะตัวสำรองครับแต่หลังจากจบเกมเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดปั้นหน้าบูดแล้วก็เดินเข้าสู่ห้องแต่งตัวไปเลยครับไม่ได้มีการแตะไม้แตะมือกับใครทักทายใครเหมือนเดิมครับตรงนี้มันเลยทำให้มีกระแสว่าโรนัลโดไม่พอใจและมีหนึ่งกระแสครับว่าการ drop โรนัลโดเนี่ยมันมาจากใบสั่งของราฟรังนิกที่ส่งตรงไปถึงทางไมเคิลคาริกครับว่าเกมลักษณะแบบนี้ไม่ควรจะต้องส่งโรนัลโดลงเล่นแต่ในเวลาต่อมาครับทางคาริกเองก็ออกมาปฏิเสธว่าเขาเป็นคนคิดไม่ได้เกี่ยวกับราฟรังนิกยังไม่ถึงเวลาอย่างไรก็ตามครับมันมีเหตุและผลรองรับว่าทำไมยูไนเต็ดถึงเลือก drop โรนัลโดในเกมนัดนี้เกมนัดนี้ไมเคิลคาริกต้องการเล่นการฉาบฉวยในจังหวะสวนกลับเร็วครับบวกกับการ pressing อย่างหนักหน่วงจากผู้เล่นคนอื่นๆที่มันต้องเป็นวัยรุ่นคึกคะนองอย่างแรชฟอร์ด เจดอนซานโช บรูโน่ แฟร์นันด์ที่วิ่งสู้ฟัดทุกจังหวะอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้โรนัลโดโดน drop ไปก่อนจากเกมนัดนี้ คือ game plan ที่คาริกวางเอาไว้ สุดท้ายมันได้รับผลที่ดีทำเอาเชลซีเสียจังหวะในการเซตบอลหลายต่อหลายครั้งครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมโรนัลโดถึงไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมกับเชลซี แต่ด้วยคุณภาพของโรนัลโดเนี่ย เขาจะไม่มีวันเป็นตัวสำรองตลอดกาลแน่ๆ เดี๋ยวเกมนัดต่อไปจะต้องกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งครับ รหัสลับข้อที่ 4 ครับดิโก้โชต้าคือการเซ็นสัญญาที่ perfect ของลิเวอร์พูลครับ นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากวูฟครับดิโก้โชต้าเริ่มที่จะสร้างชื่อให้กับลิเวอร์พูลทีละเล็กทีละน้อยครับ แต่ซีซั่นนี้เนี่ยชัดเจนแล้วนะครับว่าเขา คือเครื่องจักรจอมถล่มประตูอีกชิ้นหนึ่งที่อันตรายที่สุดในแผงกองหน้าของลิเวอร์พูลต่อจากทางด้านของซาดิโอมาเน่ ฟีร์มิโนและซาร่าซีซั่นนี้ ซาร่าซัดไปแล้ว 11 ประตู มาเน่ 7 แล้วดิโก้โชต้า 7 ครับ ฟีร์มิโน่ 4 เห็นไหมครับว่า ทั้ง 4 คนที่เป็น 4 จตุรเทพของลิเวอร์พูลเนี่ย ต่างมีประตูเกิด ต่างทำประตูได้ แล้วติด top chart ของในเวทีพรีเมียร์ลีกได้ แล้วท่านนับเฉพาะในเกมล่าสุดครับในครึ่งเวลาแรกดิโก้โชต้ามีโอกาส สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ 9 ครั้งนะครับ แล้วก็ยิงตรงกรอบ 2 ครั้ง เปลี่ยนโอกาสนั้นเป็น 2 ประตู อย่างไรก็ตามครับ หลังเกม แม้ว่าเจอร์เกนคล็อปจะมีการชื่นชมทางด้านของดิโก้โชต้าเอาไว้ ว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุด perfect ที่สุดในยุคของเขาเลย แต่มันก็มีอีกมุมครับที่เรารู้สึกได้ว่า ในเกมล่าสุดเนี่ยดิโก้โชต้าควรจะทำให้ได้อย่างน้อยแฮตทริกครับ เพราะว่าเขามีโอกาส แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ 2 ประตูจากการตรงกรอบ 2 ครั้งเนี่ย มันก็ถือว่าดิโก้โชต้า ทำงานได้ดีพร้อมแล้วครับ แต่คำตำหนิเล็กๆ น้อยๆจากเจอร์เกนคล็อปแบบนี้ดิโก้โชต้ารู้ตัวเองเลยครับ ว่าเขาจะต้องพัฒนาฝึกฝนในการจบสกอร์ในจุดๆไหนบ้าง ข้อที่ 5 ครับ มาจากในเกมเชลซีเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นั่นก็คือติโมแวร์เนอร์ยังไม่ใช่คนที่เชลซีจะฝากความหวังเอาไว้ได้ เกมล่าสุดครับ วิกตอร์ ลินเดเลิฟกับเอริกไบยี่2เซนเตอร์ของแมนยูไนเต็ดถือว่ามีเกมที่ดูดีขึ้นครับ เกมรับของแมนยูดูดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ดูดีกว่าตอนที่แฮร์รี่แม็กควายอยู่ในสนาม ส่วนหนึ่งครับคือ game plan ที่ไมเคิลคาริกวางเอาไว้ ถ้าไม่ได้ก็อย่าเสีย และอีกส่วนหนึ่งครับ คือเกมรุกของเชลซีขาดความเฉียบคม หนึ่งในเหตุผลหลักครับที่เกมรุกเชลซีขาดความเฉียบคมก็คือการยืนตำแหน่งของติโมแวร์เนอร์ ที่เขารับบทบาทหน้าที่ประจำการเป็นกองหน้าตัวเป้า แล้วที่สุดแล้วนะครับ เราก็ได้เห็นติโมแวร์เนอร์แทบจะคายพิษสงอะไรออกมาไม่ได้เลยทำให้แนวรับของปีศาจแดงเจอกับงานที่เบามาก ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ติโมแวร์เนอร์ยังไม่สามารถ ยึดตัวจริง ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือว่าตัวรุกของเชลซีได้เพราะเขาขาดความแน่นอนขาดความสม่ำเสมอและถ้าหากว่าลูกากูกลับมา มันก็มีโอกาสสูงนะครับที่ติโมแวร์เนอร์จะต้องออกสตาร์ทบนมานั่งสำรอง รหัสลับข้อที่6ครับมาจากเกมอาร์เซนอลที่ชนะนิวคาสเซิลครับนั่นก็คือ นิวคาสเซิลจะต้องหยุดเลือดตัวเองให้เร็วที่สุด นิวคาสเซิลทรงดีครับในเกมที่แพ้กับทางอาร์เซนอล แต่พวกเขาปัญหาเดิมปัญหาใหญ่ และเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็คือ นิวคาสเซิลยังไม่สามารถหยุดเลือดตัวเองเอาไว้ได้นิวคาสเซิลกลายเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับซีซั่นนี้โดน2ประตูไปแล้วถึง28ลูกและการแพ้ครั้งนี้ของนิวคาสเซิลครับทำให้พวกเขาอาการหนักมากจมบ๊วยของตารางและเป็นการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ที่สุดเป็นลำดับ2ครับในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ไม่มีชัยชนะ13เกมแรกติดต่อกันซึ่งแน่นอนครับเอ็ดดี้ฮาวต้องไม่เสียขวัญต้องรีบหาทางแก้ไขในอีก3เกมข้างหน้านิวคาสเซิลมีโอกาสในการที่จะกลับมา3เกมหน้าของนิวคาสเซิลครับถือว่าไม่ยากซะจนเกินไปมีการเจอกับนอริชซิตี้ เจอกับเบอร์ลี่และเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับจะมีเหนื่อยมากกว่าเดิมเนี่ยก็คือการเจอกับเลสเตอร์ ต้องระวังทั้งจิมมี่วาร์ดี้ระวังทั้งเจมส์แมดิสันในขณะที่นอริชซิตี้กับเบอร์ลี่ถือว่าสู้ได้ครับถ้าวางแผนดีๆวาง game plan ดีๆนิวคาสเซิลมีโอกาสในการที่จะได้ทั้ง6แต้มเต็มแต่เกมรับคุณต้องหยุดเลือดตัวเองก่อนถ้าเกมรับคุณยังเสียประตูอย่างต่อเนื่อง มันก็จะไม่ไหวสำหรับกองหน้าที่มันต้องเหนื่อยหนักคูณ2เลยครับ และข้อที่7สุดท้ายครับมาจากเกมเอเวอร์ตันบทพิสูจน์ของเอลราฟา ราฟาเบนิเตสกำลังจะมาถึงครับ นัดล่าสุดที่เอเวอร์ตันแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดครับบอกเลยว่าตอนนี้กระแสขับไล่เอลราฟาเนี่ยเริ่มที่จะทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นเพราะว่าผลลัพธ์มันไม่มาแม้ว่าทรงการเล่นของเอลราฟานั้นจะถือได้ว่าใช้ได้ครับมีทรงมีแนวทางมีวิธีในการที่จะพยายามพาบอลเข้าสู่ในพื้นที่สุดท้ายแต่ในที่สุดแล้วนะครับฟุตบอลสิ่งสำคัญที่สุดคือผลลัพธ์ผลงานผลแข่งขัน แต่เมื่อมันไม่มาครับตลอด7นัดหลังสุด7นัดหลังสุดเอเวอร์ตันสะกดคำว่าชนะไม่เป็นตรงนี้แฟนเอเวอร์โตเนียนไม่โอเคครับแล้วเป็นการแพ้ถึง5เกมและแพ้ใครครับแพ้ทีมที่คุณควรจะต้องเอาแต้มให้ได้ ถ้าไม่ได้3ต้องมี1โดยเฉพาะเกมนัดเยือน การเจอกับเบรนท์ฟอร์ดคุณต้องตั้ง mindset เลยนะครับว่า ต้องชนะแต่คุณแพ้ การเจอกับเวสต์แฮมในบ้านคุณต้องไม่แพ้แต่คุณแพ้คาบ้าน คุณไปแพ้แอสตันวิลล่า อะไรแบบนี้มันรับไม่ได้ครับตอนนี้ แฟนเอเวอร์ตันไม่โอเคครับเริ่มที่จะไม่โอเคกันแล้วครับเพราะว่าผลงานมันแย่ ตอนนี้อยู่ในโซนที่ท้ายตารางแล้ว แล้วอย่าลืมนะครับเอลราฟาเป็นใครเป็นอดีตกุนซือของลิเวอร์พูลเขาเข้ามาทำทีมแบบติดลบแล้วครับแต่ในช่วงแรกเนี่ยเขาทำทีมดีจากติดลบกลายเป็นศูนย์ เริ่มต้นด้วยกันแต่ทีนี้7นัดหลังสุดคุณไม่ชนะใครแบบนี้มันรับกันไม่ได้และอย่าลืมครับนัดต่อไปเจอกับลิเวอร์พูลทีมเก่าของเอลราฟาเป็นศึกเมอร์ไซด์ดาร์บี้แมตช์ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มันยอมกันไม่ได้ และเป็นเกมที่สำคัญของ2ทีมด้วยเอเวอร์ตันต้องการ คว้า3แต้ม เพื่อที่จะกลับมาเดินอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ในเวลาเดียวกันครับลิเวอร์พูลมาเยือนครั้งนี้ถ้าอยากจะเป็นแชมป์บททดสอบของจริงมันอยู่ที่จุดนี้ครับมันพลาดไม่ได้เพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลแพ้ สูญเสียความมั่นใจอย่างแน่นอนและถ้าจำกันได้นะครับซีซั่นที่แล้วคือหายนะเริ่มต้นจากกูดิสันพาร์คฟานไดเจ็บ นะครับจากนั้นก็ผลงานเป๋ไปเป๋มาดังนั้นถ้าลิเวอร์พูลอยากจะ คว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ต้องเอาเอเวอร์ตันให้ตายคาสนามครับนั่นคือสิ่งที่เรานำมาคุยกันสำหรับ 7 รหัสลับที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงครับ คิดเห็นกันอย่างไรอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับยินดีเป็นอย่างยิ่ง ใครฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบกันคนละไม้คนละมือนะครับในการ support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ